โรงเรียนวัดพระไทยสมวิทยาฝ่ายราษฎร์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง บุคลากรภายในโรงเรียนประกอบด้วยนางมุรัตน์เวชโชติผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมะทายสมวิทยาฝ่ายราษฎร์ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางชลดาปทุมรัตนกุล นางสาวอรุณีกุลรัตน์ นายพลพิพัฒน์สิงหพรชัย นางสาวอุไรรักษ์ของแพ้ว นางสาวปวีณาขุนทอง นางสาวอันธิกาศรีมุกดา นางปริยาพรโพธิคุณ นางสาวสิริประภาศรีคุณ นายรพินทร์หุ่นเจริญ และนางสาววิลาวัณย์วงศ์สุกันครับ ข้อมูลนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ระดับอนุบาล สี่สิบเจ็ด คน และระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยหก คน รูปแบบการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล สองถึงสาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand และ On Demand ส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand และออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับครูแพทเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยชุมชนแสนสุข วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องความหมายของชุมชนและสถานที่ต่างๆในชุมชน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ครูแพทจะพาเด็กๆไปร้องเพลงชุมชนกันค่ะ เราไปร้องมาพร้อมกันเลยค่ะ
บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาล ด้านขวาหมู่บ้านมีตลาด ถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็คือยันอ่านเขียน ไปโรงเรียนกันทุกวัน
เด็กๆบอก
ครับและนี่ก็คือตัวอย่างวิดีโอการสอนของคุณครูอุไรลักษณ์ของแพ้ว คุณครูประจำชั้นอนุบาลสอง และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลสองครับ
หน่วย ยานพาหนะ เรื่อง ประเภทของยานพาหนะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูตองอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยยานพาหนะค่ะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องความหมายของยานพาหนะไปแล้ว เด็กๆ ทราบแล้วว่ายานพาหนะคืออะไร มีความสำคัญอย่างไรใช่ไหมคะ ในวันนี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้เรื่องใหม่นะคะ เด็กๆ ทราบไหมคะว่าคุณครูจะให้เด็กๆ เรียนรู้เรื่องอะไร ไหนลองทายมาสิคะ วันนี้ครูตองจะให้เด็กๆ เรียนรู้เรื่อง ประเภทของยานพาหนะค่ะ ยานพาหนะมีกี่ประเภทนะ เด็กๆ ลองคิดดูสิคะ ยานพาหนะมีด้วยกันสามประเภทค่ะ
ครับและนี่ก็คือตัวอย่างวิดีโอการสอนของคุณครูอนุลีนกุลรัตน์คุณครูประจำชั้นอนุบาลสามครับ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลสามครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับภาษาไทยเช้านี้นะคะ เรายังอยู่ที่นะคะสระไอไม้มาลายนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอ่านเรื่องหนูไผ่กับหนูขำกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทวนกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามหนูไผ่เอาลำไยมากองไว้ในศาลา หนูขำเก็บไข่มาเรียงไว้ท่าสี่ห้าใบ ลุงมีถือตะกร้าส่วนลุงมาถือกระได ลุงมาเก็บลำไยลุงมีใช้ตะกร้ารับ
ครับและนี่ก็คือตัวอย่างวิดีโอการสอนของคุณครูปิยาพรโพธิคุณ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งครับ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งครับ
กอไอไก กอไอไฟขอไอไขซอไอไฟตอ ไอไตอไอไอขอไอไถอไอไว ไปไปมา ตาขำ
ตาคำ
ตาคำ ลำไย
สวัสดีค่ะเด็กๆ เขียนตามคำบอกนะคะ วันนี้พบกับคุณครูเฟิร์นจำได้ไหมคะว่าครูเฟิร์นขอเลื่อนมาเป็นวันเสาร์ ฉะนั้นนะคะ นักเรียนทุกคนเขียนวันที่เป็นวันเสาร์ที่ สี่ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เปลี่ยนเดือนใหม่ อย่าลืมนะคะ เขียนตามคำบอก แล้วก็เลขหนึ่งถึงสิบเป็นเลขไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่คำแรกกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งคือคำว่าข้อ คำที่หนึ่งคือคำว่าข้อ ถ้ายกง่ายๆก็คืออย่างเงี้ยข้อมือของเรานะคะ คำที่สองคือคำว่าข้อง คำที่สองคือคำว่าข้อง ข้องในที่นี้นะคะมีหลายความหมาย ความหมายที่หนึ่งก็คือเป็นภาชนะนะคะที่เอาไว้ใส่ปลาเวลาเราจับปลาเนี่ยเราก็จะจับปลานะคะเอาใส่ข้องนะคะ
ครับและนี่ก็คือตัวอย่างวิดีโอการสอนของคุณครูสิริประภาศรีคุณ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนการทำสื่อรายงานประกอบเรื่องสี่ชายประหลาดนะคะ โดยที่นักเรียนจะต้องเขียนบรรยายตัวละครแต่ละช่องนะคะ และให้นักเรียนตัดตามรอยปะนี้นะคะ ตัดตามรอยปะนะคะ ช่องนี้ด้วยแล้วก็ช่องนี้ด้วยนะคะ เมื่อตัดแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับตามเส้นสีดำพับลงไปแบบนี้นะคะทั้งสองฝั่งเลยพับลงไปแบบนี้ และก็พับครึ่งให้มันเป็นกระดาษ พับประกบกัน พับประกบกันแล้วก็ตัดตามรอยปะ ตัดตามรอยปะให้มันถึงแค่เส้นสีดำห้ามตัดค่ะห้ามตัดสีดำนะ ตัดก็ได้แบบนี้ นักเรียนก็แบ่งครึ่ง ฝั่งนี้ก็เขียนของภาพนี้ฝั่งนี้ก็เขียนของภาพนี้เขียนเหมือนกันนะคะ และระบายสีให้สวยงาม และติดลงในสมุด บี บี แอล ของเรานะคะ
ครับและนี่ก็คือตัวอย่างวิดีโอการสอนของคุณครูปวีณาขุนทอง คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และคุณครูประจำวิชาภาษาไทยครับ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับ
โอเค Good morning student.
Good morning, teacher.
นี่บางคนไม่กล้าพูดลืมหมดแล้ว How are you today?
I'm fine, thank you, and you?
อ่า I'm great, thank you. ฝึกพูดนะ ฝึกพูดบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราต้องใช้บ่อยๆ เพราะว่าเราปิดเทอมไปนาน ไม่ใช่ปิดเทอมสิ เราเรียนออนไลน์ไปนาน เราไม่ค่อยได้พูดกับใครแล้วเดี๋ยวเราจะลืมนะคะ เหมือนเพื่อนบางคนที่ไม่กล้าพูดตอนนี้แหละ อ่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาอยู่ในเรื่องของ present simple กับ present future
ครับและนี่ก็คือตัวอย่างวิดีโอการสอนของคุณครูอันธิกาศรีมุกดา คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ และคุณครูประจำวิชาภาษาอังกฤษครับ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของนักเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษครับ
เอ่อไส้เดือนอยู่ในกลุ่มไหนครับลูก
ไส้เดือนมีตัวเป็นปล้องครับเป็นปล้อง
อ่าปรบมือให้กับคนที่ตอบนะครับ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
อ่านะครับเอ่อไส้เดือนถูกจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่มีลำตัวเป็นข้อป้องนะครับ
พุทธตอบครับ
ครับผม
หนูเป็น
ต่อมา
คิวอย่าแย่งคิวอย่าแย่ง
อ่าไปดูต่อไปดูต่อไปดูต่ออ่าวันนี้ขยันช่วยตอบมากเลยนะครับ
ครับและนี่ก็คือตัวอย่างวิดีโอการสอนของคุณครูรพินหุ่นเจริญ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และคุณครูประจำวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของนักเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
ต่างนะครับ ไปจะให้ถึงแปดแล้วก็อีกครึ่งอีกครึ่งเซตอีกครึ่งช่องใช่ไหม อ่าอีกครึ่งช่องก็จะตรงกับเก้าพอดี นี่ครับ แบบนี้อ่าพฤหัสระบายสี สมมุติว่าพฤหัสของคุณครูใช้สีนี้แล้วกัน ใช้สีดำ เพราะว่ามันไม่มีสีส้มนะของคุณครูมีแค่ เท่าไหร่ ห้าสีเองนะครับ สมมตินี่คือวันพฤหัสอ่า อ่าเสร็จแล้วนะครับ
ครับและนี่ก็คือตัวอย่างวิดีโอการสอนของคุณครูพลพิพัฒน์สิงหบวรชัย คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และคุณครูประจำวิชาคณิตศาสตร์ครับ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของนักเรียน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ครับ โรงเรียนวัดมะทายสุมวิทยาฝ่ายราชขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ